โมลพูดเบาๆก็เข้าใจ ในคลิปนี้จะอธิบายทุกอย่างในเรื่องของการคำนวณในเนื้อหาโมลค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกศิษย์ค่ะ คุณลูกศิษย์ขาวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดและเคลียร์ในเรื่องของการคำนวณเรื่องโมลค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่ต้องเข้าใจนั่นก็คือในเรื่องของการคำนวณว่า หนึ่ง โมลนั้นเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันแน่ ถ้าหากว่าเราสนใจน้ำค่ะ สารประกอบที่เป็น เอช ทู โอ เราอยากจะรู้ค่ะว่า หนึ่ง โมลมันหนักกี่กรัม วิธีการง่ายๆ basic basic เลยค่ะ เราไปหาจากมวลโมเลกุลของน้ำค่ะ เราเอามวลโมเลกุลของน้ำมาบวกกัน ประเด็นประเด็นมวลโมเลกุลคืออะไร เราก็เอามาจากเลขมวลของไฮโดรเจนค่ะ ไฮโดรเจนหนึ่งตัวหนักหนึ่งกรัม หนึ่งตัวหนักหนึ่งกรัม อันนี้มีกี่ตัวคะ ตอบพร้อมกัน มีกี่ตัว มี โอเค เยี่ยมค่ะ สองตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเอาสองตัวนี้นะคะ เอามาคูณด้วยหนึ่งค่ะ นะ แล้วก็บวกกับออกซิเจนหนึ่งตัวในตารางธาตุหนักสิบหกนะคะ มีเลขมวลเท่ากับสิบหก ดังนั้น สองบวกสิบหก ได้ สิบแปด ค่ะ สิบแปด ตัวนี้คือมวลโมเลกุลของน้ำ และ หนึ่ง โมลก็จะมีค่าเท่ากับ สิบแปด กรัมด้วยนั่นเอง ง่ายๆ สบายๆ เลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วอย่าหยุดค่ะ เราไปหากันต่อว่าสารประกอบต่อไปนี้ค่ะ มีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้เทียบว่า หนึ่ง โมลนั้นมันหนักเท่านี้กรัมนะคะ เริ่มจาก เอ็น เอ ซี แอล ค่ะ เอ็น เอ ตัวนี้ ยี่สิบสาม บวกกับ ซี แอล คือ สามสิบห้าจุดห้า ดังนั้นแล้วค่ะ ยี่สิบสาม บวกกับ สามสิบห้าจุดห้า ออกมาเท่ากับ ห้าสิบแปดจุดห้า โซเดียมคลอไรด์นะคะ เดียวดายคอมีค่ะ ถัดไปค่ะ โซเดียมไนเตรตนะคะ เราเริ่มจากโซเดียม ยี่สิบสาม ค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราจะเอาไนเตรตมาบวก ใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆ อย่าไปเปิดในตารางธาตุเพื่อจะหา เอ็น โอ สาม อย่าไปเปิดในตารางธาตุเพื่อจะหา เอ็น โอ สาม ค่ะ ที่รักขาไม่มีนะคะ มันจะมีเฉพาะแค่ธาตุที่เป็น N และ O เท่านั้นเอง เท่านั้นเองนะคะ เราไปบวก N หนึ่ง ตัวคือ สิบสี่ ค่ะ และ O อีก สาม ตัวนะคะ ได้เป็น สิบหก ค่ะ รวมกันแล้วได้ แปดสิบห้า นั่นเอง ง่ายๆ สบายๆ ใช่ไหมคะ ถัดไปค่ะ ตามด้วยโซเดียมนะคะ โซเดียมซัลเฟตค่ะ โซเดียมตัวนี้เห็นห้อยสองติ่งหงิ่งตองง่องตรงนี้ ใจเย็นๆนะคะ อย่าลืมว่าถ้ามันห้อยสองแสดงว่ามีกี่ตัวคะ มีกี่ตัวเอ่ย คำตอบคือเยี่ยมมากค่ะ มีสองตัวคูณสองเข้าไปนะคะ จากนั้นไปบวกด้วยซัลเฟตค่ะ ซัลเฟตคือ สามสิบสอง นั่นเอง สามสิบสอง นะคะ ตามด้วยออกซิเจนค่ะ สิบหก และคูณด้วย สี่ ตัวนะคะ ออกมาได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ค่ะ บวกเลขกันเร็วจริงๆเลยนะคะ ถัดไปค่ะ แมกนีเซียมซัลเฟตนะคะ แมกนีเซียมซัลเฟต เอ็ม จี ค่ะ เอ็ม จี ตัวนี้นะคะ ตามด้วย ยี่สิบสี่ ค่ะ ในเลขอะตอมนะคะ ไอในเลขมวล sorry ค่ะ แมกนีเซียมเนี่ยไปเปิดในตารางธาตุได้เลยนะคะ คือ ยี่สิบสี่ ค่ะ บวกด้วย S หนึ่ง ตัวคือ สามสิบสอง และตามด้วยออกซิเจน สิบหก คูณ สี่ ค่ะ นี่แหละค่ะ มวลของแมกนีเซียมซัลเฟตค่ะ ถ้าอยากออกเดทต้อง call me นะคะ นี่นะ ครูนะจะ call me ทุกอย่างเลยเหรอคะ call ได้ทุกอย่างค่ะ ยกเว้นอย่า call อย่างเดียว อย่า call อย่างเดียว อย่ายืมตังค์ โอเคนะคะนะ อย่างอื่น call มาได้เลยนะคะ ปรึกษาความรงความรักนะคะ มีเวลาจะบอกให้นะ อย่าเอาใจไปไว้ที่เท้าใคร เพราะสักวันที่เขาเดินหนีไป เขาจะเอาใจเราไปด้วยค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่โซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ ตัวนี้เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโซดาไฟค่ะ โซดาไฟนะคะ โซดาไฟเริ่มจาก ยี่สิบสาม เพราะมีโซเดียมค่ะ ออกซิเจน หนึ่ง ตัวคือ สิบหก นะคะ ตามด้วยไฮโดรเจนอีก หนึ่ง ตัว ตัวนี้ใช้บ่อยมากๆค่ะ แนะนำให้จำไปเลยนะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์ สี่สิบ นะคะ ตัวนี้จำไปใช้ได้เลยนะ ดังนั้นล่ะค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วว่ามวลโมเลกุลนั้นหาอย่างไร เราจะไปต่อกันในเรื่องถัดไปค่ะ นั่นก็คือเรื่องโมลนั่นเอง ในเรื่องโมลนะคะ ครูจะสอนในเรื่องของการใช้สูตรค่ะ เพราะมันเร็วและเอาไปใช้ได้จริงนะคะ เอาไปใช้ได้แบบสามารถทำโจทย์ได้แบบเขาเรียกว่าง่ายกว่าการตัดหน่วยเยอะมากนะคะนะ เพราะฉะนั้นค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ได้เข้าใจแล้วว่ามวลโมเลกุลหายังไง เรามาดูเทคนิคค่ะ ของการหาโมลโดยการใช้สูตรนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ นั่นก็คือเวลาพูดถึงโมลค่ะ โมลหมายถึงปริมาณทางเคมีอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งมันสามารถเทียบได้กับกรัม สามารถเทียบได้กับอนุภาค สามารถเทียบได้กับปริมาตรและความเข้มข้นค่ะ ดังนั้นค่ะ เรามาใช้สูตรแรกกันเลยนะคะ โมลค่ะ สามารถเทียบได้กับ G ส่วนด้วย M W G ส่วนด้วย M W G ตัวนี้นะคะ มาจากกรรมค่ะ ไม่ใช่กรรมใดใครก่อ แต่กรรมนั้นคืนสนองนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกรัมนั่นเองค่ะ ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนี้ก็คือมวลโมเลกุลนะคะ มวลโมเลกุลค่ะ มวลโมเลกุลนะ ที่เราหากันเมื่อกี้นี้เองนะ จากนั้นค่ะ ไปที่ N N ตัวนี้คือจำนวนอนุภาคนะคะ ดูหน่วยดีๆนะ N ตัวนี้เนี่ย เราจะใช้หน่วยของมันได้ตั้งแต่โมเลกุล อะตอม หรือไอออนได้เลย ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะตัวนี้ดูดีๆ ตามด้วยตัวถัดไปค่ะ เจอ V แบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ คือปริมาตรค่ะ คือปริมาตร เมื่อไหร่ที่เราใช้หน่วยข้างล่างนะคะ เป็น ดี เอ็ม กำลังสาม ด้านบนก็จะต้องเป็น ดี เอ็ม กำลังสามด้วย หน่วยเดียวกันนะคะ หน่วยเดียวกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะใช้สูตรนี้ได้ มันจะต้องเป็นสารที่มีสถานะที่เรียกว่า เอส ที พี และมันต้องเป็นแก๊สเท่านั้นค่ะ ถึงจะสามารถใช้สูตร V ส่วนด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ได้นะคะ ตามด้วยตัวที่ Unseen Thailand มากๆค่ะ และได้ใช้แน่ๆในเรื่องหน่วยความเข้มข้น นั่นก็คือ C และ V ค่ะ C ตัวนี้คือความเข้มข้นนะคะ ในหน่วยโมลต่อลิตรค่ะ โมลต่อลิตรนะคะ ตามด้วย V ตัวนี้ยังคงเป็นปริมาตร แต่ว่าปริมาตรของตัวที่ติดอยู่กับ C ฟังดีๆนะคะ ที่รักขา ตัวที่ติดอยู่กับ C ตัวนี้ปริมาตรเราจะใช้เป็น ซี เอ็ม กำลังสามค่ะ ลูกบาศก์เซนติเมตรจ้า ดังนั้นนะคะ เราเริ่มจะรู้ทุกอย่างที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นแล้ว ในเรื่องหน่วยกรัมนะคะ น้ำหนักนะคะ ในเรื่องหน่วยอนุภาค โมเลกุลอะตอมไอออนนะคะ ในเรื่องปริมาตรและความเข้มข้นนะ ดังนั้นนะคะ มะโมนอยู่ได้สักพัก แต่แม่รักนี่อยู่ตลอดไปนะเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวให้มะรักนะ ทำตัวแบบมะโมนละกัน โอเคค่ะ ยังจะกล้าเล่นนะ สรุปสรุปแล้วค่ะ ถ้าต้องการอยากจะได้อะไร จับซีรีส์นี้มันเทียบกัน อยากจะได้อะไรจับซีรีส์นี้มันเทียบกันค่ะ อยากจะรู้กรรมนะ โจทย์กำหนด V จับ G เท่ากับ V เมื่อโจทย์กำหนด N อยากจะหาความเข้มข้นนะคะ จับ N เท่ากับ V เมื่อโจทย์กำหนด G อยากจะได้ V เอาก็เทียบกันเป็นซีรีส์มันใช้เครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าเราจะจับคู่ไหนเทียบกันก็ได้ ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะ มามาโมนกันต่อค่ะ นะ ตามด้วยตัวแรกค่ะ นีออนค่ะ นีออนให้หน่วยมาเป็นโมล สองจุดห้า โมลใส่เข้าไป โจทย์อยากจะรู้กี่อะตอม กี่อะตอมตัวนี้เราต้องไปแปลงกลับเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ค่ะ เป็น G V N หรือ ซี วี คะเป็นอะไรคะ กี่อะตอมนี้เนี่ยมันคือสัญลักษณ์อะไร G V N หรือ ซี วี เอ่ย คำตอบคือ เยี่ยมค่ะ นั่นก็คือ N นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เขาบอกโมล อยากจะรู้ N จับมันเท่ากันเลย บอกโมล อยากจะรู้ N จับมันเท่ากันนะคะ โมลไม่มีส่วนข้างล่างค่ะ แต่ N มีนะคะ คือส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม ดังนั้นค่ะ แทนโมลด้วย สองจุดห้า ค่ะ ครูตบมันขึ้นไปนะคะ หกจุดศูนย์สอง ตัวนี้ ตบมันขึ้นไปจะได้เห็นชัดๆว่านี่ค่ะ คือจำนวนอะตอมของนีออนนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราไปคูณกันออกมาคำตอบคือ สิบห้าจุดศูนย์ห้า คูณด้วย สิบ กำลัง ยี่สิบสาม จ้ะ หน่วยที่ได้คืออะตอมนะคะ หน่วยที่ได้คืออะตอมนั่นเอง ง่ายใช่ไหมคะ ง่ายนะ ถ้าง่ายแล้วมาดูข้อถัดไปค่ะ ข้อที่สอง น้ำแข็งแห้งค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ มีมวล ห้าสิบ กรัม เป็นก้อนโคโลเคเล แนะนำนะคะ น้ำแข็งแห้ง อย่านะคะ อย่า อย่าเอาลิ้นไปแตะนะคะ เดี๋ยวลิ้นเราเนี่ยจะมีฝ้าขาวและติดอยู่กับไอศครีมนานเกินไปนะ เพราะฉะนั้นค่ะ น้ำแข็งแห้งตัวนี้นะคะ ห้าสิบ กรัม เราได้มาแล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกคือ G ใช้ไปจนหมดอยากจะรู้ปริมาตรค่ะ อยากจะรู้ V เห็นไหมว่าเวลาโจทย์อยากจะรู้ V เนี่ย เขาต้องใช้คำว่า เอส ที เอส ที เอส ที พี นะคะ มันมาจากชื่อเต็มที่เรียกว่า Standard Temperature Pressure ค่ะ Temperature Temperature Pressure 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 นะ กระแดะจริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะเอาไปตั้งชื่อลูกนะคะ เป็น เอส ที พี ก็ได้นะคะ ชื่อเล่น เอส ที พี ค่ะ ชื่อจริง Standard Temperature Pressure ก็ได้เลยนะ ไปต่อค่ะ G เขากำหนดมาให้ อยากจะรู้ V เห็นไหมว่าสเต็ปง่ายๆสั้นๆแบบนี้เลย แต่อย่าลืมว่ามันต้องส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู และมันต้องส่วนด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ด้วยนะคะ ห้าสิบ ไปยาวๆค่ะ เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือ สี่สิบสี่ ตามด้วย V อยากจะรู้ค่ะ หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ คำตอบ V ออกมาคือ ยี่สิบห้าจุดห้า ลิตรค่ะ สุดยอดไหมคะ ง่ายไหม แค่แทนค่าได้ชีวิตจบ อย่าไปหยุดแค่การกดเครื่องคิดเลขผิด ส่วนใหญ่นักเรียนหลายคนค่ะ พอได้วิธีนี้ไปมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าในห้องสอบทำได้แน่ๆ ปรากฏไปผิดตรงคิดเลข ชีวิตนี้ก็จะยากขึ้นนิดหนึ่งนะคะ ถัดไปค่ะ ไปต่อที่ข้อสาม มองหน้าจอและตอบครูพร้อมกันค่ะว่า ห้าจุดหก ลูกบาศก์เดซิเมตรนี้ เขากำลังกำหนดอะไรมาให้ เขากำลังกำหนดสัญลักษณ์อะไรมาให้ G V หรือ N คะ G V หรือ N เอ่ย G V หรือ N เยี่ยมมากค่ะ ลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเป็น V อยู่แล้วนะ อย่าเป็น G นะคะ น้ำหนักเราไม่ใช้เป็นของเหลวนะคะหนู ไม่ได้ใช้เป็นของเหลวนะคะ แม้ว่าบางครั้งมันจะมีต่อนออกมาด้วย บางครั้งมันอาจจะมีน้ำออกมา เหลืองๆบ้าง เป็นเม็ดๆแสบๆบ้าง ก็ไม่นับเป็นน้ำหนักนะคะ ไม่นับเป็นต่อนนะ เราจะรวมกันเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร เป็นของเหลวคนกระจายกระจายเลย โอเคไหมคะ อย่าคิดลึกค่ะ อย่าคิดลึกครูกำลังพูดถึง Slurpee <laughs> ต่อไปค่ะ ในโจทย์บอกกรัมมา บอกกรัมมาคือสัญลักษณ์อะไร กรัมคือ G V หรือ N เอ่ย คำตอบคือ G ค่ะ ดังนั้นจับ V เท่ากับ G ได้เลย โอ้โห มันง่ายอะไรขนาดนี้คะที่รักคะ V ตัวนี้ ยี่สิบสองจุดสี่ ไปค่ะ ส่วน G ก็ตามด้วย เอ็ม ดับเบิลยู อย่าหยุดนะคะ V ตัวนี้ค่ะ ห้าจุดหก แทนเข้าไป ยี่สิบสองจุดสี่ เอามาใช้นะคะ G ตัวนี้ สี่สิบ ค่ะ หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ และตามด้วยตัวสุดท้ายค่ะ เอ็ม ดับเบิลยู คือ หนึ่งร้อยหกสิบ หารไปนะคะ เออ ไม่ใช่หารไปขึ้นไปนะคะ สลับคูณไขว้ขึ้นไป ก็จะได้ เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง ง่ายใช่ไหมคะ ง่ายเนาะ ง่ายเนาะ ดังนั้นค่ะ วิธีการหาโมลเนี่ยนะคะ เราใช้สูตรมันจะง่ายและเร็วขึ้นอย่างเยอะๆเลยนะคะ สุดท้ายละค่ะ ถ้าเกิดเราไปเจอโจทย์ที่มันยากขึ้นมาอีก step หนึ่ง เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้เนี่ย เราใช้สูตรแบบตรงตัวเลยค่ะ ไม่มีอะไรยากเลยนะ แต่พอมาเจอสูตรแบบนี้บ้างล่ะ อ้าว คุณนัทขา ไม่เห็นมีสูตรความหนาแน่นมาให้เลย ความแน่นของหนูเริ่มจะหายไปพร้อมกับความแม่น นะ นะ ความแม่นมัน มันกำลังหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าไปกลัวค่ะ เรายังคงมีสูตรหลักอยู่ในใจนะคะ ไปดูว่าโจทย์เขาต้องการอะไร เขากำหนดโมเลกุลมาให้ ตอบครูให้สบายใจค่ะ โมเลกุลที่เขากำหนดให้นี้ เขากำลังกำหนดสัญลักษณ์อะไร G V หรือ N คะ G V หรือ N เอ่ย เยี่ยมมากค่ะ โมเลกุลนะคะ นั่นก็คือ N นั่นเอง โจทย์ต้องการอยากจะรู้ปริมาตรค่ะ คือ V แต่ใจเย็นๆนะคะ อย่าไป V เท่ากับ N นะ ห้ามค่ะ ทำไมล่ะคะ คุณอาร์ตขา หนูเชื่อว่ามันทำได้ นะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะใช้สูตร V ส่วนเลข ยี่สิบสองจุดสี่ นั้นได้ จากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า เอส ที พี เท่านั้น จากสิ่งที่เขาต้องบอกมาค่ะว่าแก๊สชนิดนี้มันอยู่ในระบบที่เรียกว่า เอส ที พี ใส่อารมณ์เข้าไป เอส ที พี ค่ะ นะ เอส ที พี นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยค่ะ จับ V เท่ากับ N แบบนี้ไม่ได้ แต่เราจะเอามาเทียบกับความหนาแน่นแทนค่ะ ความหนาแน่นค่ะ ย้อนกลับไปตอนเราเป็นวัยที่อารมณ์เจาะ วัยที่ไปแอบมองพี่สาวข้ามกำแพงไปซื้อลูกชิ้นปิ้ง นะ ในตอนที่เราอยู่มสามเราพอจะจำได้ใช่ไหมคะว่า สูตรความหนาแน่นนั้นเขาใช้ D เท่ากับ M ส่วน V V เท่ากับเอ้ย D เท่ากับ M ส่วน V ได้ใช่ไหมได้นะ D เท่ากับ M ส่วน V นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่เขากำหนดมาให้คือ density ค่ะ ความหนาแน่นกำหนดมาแล้วนะ โอเค เก็บเอาไว้ โจทย์อยากจะหา V ค่ะ อยากจะรู้ V เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาใช้ V ของ density เลย ใช้ V ของ density เลย ดังนั้นสิ่งที่เราต้องไปหาเพิ่มเติมนั่นคือ M ค่ะ M ตัวนี้คือมวลนะคะ M ตัวนี้คือมวลที่ใช้หน่วยเป็นกรัมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเราไปเทียบกันเลยค่ะ เราไปเทียบกันได้เลยนะคะ เราจะหามวลแล้วค่ะตอนนี้ จากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าอนุภาคค่ะ จากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าอนุภาคที่โจทย์เขากำหนดมาให้ G ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู N ส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง สิบกำลังยี่สิบสาม ค่ะ G ตัวนี้คืออะไรก็อยากจะรู้อะนะ อย่าไปแทนสิจ๊ะ อยากจะรู้นะคะ เมทานอลค่ะ เอ็ม ดับเบิลยู ของเมทานอลก็คือ สามสิบสอง ค่ะ หามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สามสิบสอง เลยนะ จากนั้นค่ะ N คือ สิบสองจุดศูนย์สี่ ใจเย็นๆแล้วค่อยๆไปนะคะ ไปไหนคะครูนาถขา ไปที่ ไปที่ไหนล่ะคะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ ไปที่ตรงที่เราตัดนี่แหละ หกหนึ่งหก หกสอง สิบสอง ค่ะ ได้สองโมล เพราะฉะนั้นกรัมของเราก็จะกลายเป็น สามสิบสอง คูณสอง ได้ หกสิบสี่ เพื่อความชัวร์ค่ะ ตอนนี้เรามี คาซิโอ หนึ่งหนึ่งสองเก้าสามแปด นะคะ มาเป็นตัวช่วยในการกดเครื่องคิดเลขครั้งนี้ บอกเลยว่าเครื่องคิดเลขนี้นะคะ เป็นเครื่องคิดเลขที่อลังการงานสร้างเวอร์ ตกไม่แตกนะคะ ทนกว่าโทรศัพท์ค่ะ แต่โทรออกไม่ได้ เป็นเครื่องคิดเลขที่โทรออกไม่ได้ สุดยอดจริงๆ นะอ่ะ ต่อกันค่ะ ได้มวลออกมาแล้วหน่วยเป็นกรัม เรามาแทนค่าต่อ โจทย์ให้ density มาแทนไปค่ะ ศูนย์จุดเจ็ดแปด แล้วตามด้วยมวลก็คือ หกสิบสี่ หารด้วย V ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คำตอบสุดท้ายที่ได้ V คือเท่าไหร่คะ คูณหารกันขึ้นไปค่ะ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ แปดสิบสองจุดศูนย์ห้า หน่วยเป็น ซี เอ็ม กำลังสาม นั่นเอง ง่ายใช่ไหม ง่ายนะคะ อยู่ใกล้นะคะ ระวังจะแพ้ขนนะคะ แต่อยู่ไกลผมระวังจะแพ้ใจ มันคือ มันคือมุกไหมคะ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สูตรโมลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาจริงๆค่ะ อยากจะให้เราเข้าใจในรูปแบบที่ครูเองก็เข้าใจแบบนี้และง่ายที่สุดเท่าที่ครูเคยร่ำเรียนมานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่อยากจะได้เนื้อหาไหน คอมเมนต์มาที่ข้างล่างนี้ได้เลย ครูอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ อยากจะให้ครูทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ให้กำลังใจครูด้วยนะ และถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยละกัน โอเค วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ